สถานะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีการทบทวนทุกๆสองปีครับ นะครับอีกปีอีกครั้งหนึ่งน่าจะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงตุลาเดือนปีหน้า
มาแล้วค่ะคุณผู้ชม ลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่หลายคนรอคอย บางคนก็บอกว่าในส่วนของบัตรคนจนเข้าไม่ถึงสวัสดิการตรงนี้เลย ให้ทางรัฐบาลทบทวนแล้วก็ลงทะเบียนรอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีข่าวดีมาแล้วค่ะ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดเองเมื่อกี้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ เขาจะมีการทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนรายละเอียดชัดเจนในประเด็นนี้เลย เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ อัปเดตกันเลยค่ะ
ฐานะของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะมีการทบทวนทุกๆสองปีครับ นะครับอีกปีอีกครั้งหนึ่งน่าจะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงตุลาเดือนปีหน้า นะครับหากท่านเคยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้หมายความว่าท่านได้สิทธิ์ในรอบนี้นะครับ เพราะถ้าบัตรท่านไม่ได้ ท่านไม่ได้อยู่ในกรอบของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในของสวัสดิการ ในรอบนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่นับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูว่าบัตรเนี่ยยังได้รับการโอนเงินช่วยเหลือในรายเดือนทุกเดือนอยู่หรือไม่หากได้รับเนี่ยก็แสดงว่าท่านยังเป็นผู้มีสิทธิ์อยู่ก็จะได้รับนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ยังถือบัตรและบัตรหมดอายุจะได้นะครับไม่ใช่ครับก็จะเปิดช่องทางให้ไปสอบถามไปพูดคุยกับทางอำเภอนะครับเพื่อที่จะดูว่ากระบวนการในเรื่องของรายชื่อมีการตกหล่นหรือไม่จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่น่ามี เป็นจำนวนที่มีนัยยะครับ
ค่ะคุณผู้ชมชัดเจนจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะสำหรับใครที่รอคอยลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะเปิดให้ลงทะเบียนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะมีการทบทวนใหม่คัดกรองใหม่อย่างแน่นอน แต่วันนี้ค่ะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบาง ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ได้ผ่านเกณฑ์ในการเข้าร่วมลงทะเบียนไปแล้ว แล้วก็ได้รับสิทธิ์ไปแล้วนะคะ วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะส่วนพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินจะมีการจ่ายเงินอีก สาม วันด้วยกันก็คือ ยี่สิบหก กันยายน ยี่สิบเจ็ด กันยายน แล้วก็ สามสิบ กันยายนนะคะ ยี่สิบหก กันยายน เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ลงท้ายด้วยหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า หมายเลขหก หมายเลขเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด กันยายนก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงิน ส่วนวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆคือสามสิบ กันยายน เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขแปด แล้วก็หมายเลขเก้า นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ